เป็นคำถามจากพี่น้องประชาชนที่เขียนมาบนกระดาน Dr.Mallika ดิฉันก็เลยรวบรวมแล้วก็เอามานั่งพูดให้ฟังลำดับให้ฟังว่าคนคิดอย่างไรกับสสเสื้อส้มฝ่ายค้านในสภาคนคิดอย่างไรกับพวกสสเสื้อส้มอดีตสสเสื้อส้มสอบตกอะไรต่างๆที่ไปออกรายการทีวีโดยที่ไม่มีอาชีพและคนคิดอย่างไรกับรายการโทรทัศน์พัดลมที่เชิญแต่อีเนี่ยไปออกรายการทีวีออกรายการทีวีและออกในฐานะอะไรและพูดบูลลี่ทหารในฐานะหาอะไรนะคะทั้งหมดนั้นเป็นความคิดของประชาชนที่เขียนคอมเมนต์เข้ามาไม่ใช่ความคิดของ Dr.Mallika นะคะเพราะฉะนั้นจะเข้ามาด่า Dr.Mallika ไม่ได้นะคะแก๊งเสื้อส้มนะคะเธอจะมานั่งบูลลี่ฉันหรือมานั่งด่าฉันก็ไม่ได้นะคะเพราะทั้งหมดไม่ใช่ความคิดของฉันค่ะเป็นความคิดของพวกแม่แม่อีสีสมอยอีสมอยหมานอีสีสลอยแล้วก็สลอยสีแล้วก็อีจันเปงจันเปงเพชรตะเวนแล้วก็อีช้อยอีสีอีสมหมายทั้งหมดที่นั่งฟัง Dr.Mallika อยู่เขาเม้นมาเม้นมาเม้นมาดิฉันก็เลยรวบรวมความคิดเห็นต่างๆแล้วก็ได้มีการนำเสนอไปให้ทุกๆคนได้ทราบพร้อมเพรียงกันทั้งประเทศค่ะประชาคมออตโตวาที่บริจาคเงินให้เขมรไปเก็บกู้ทุ่นระบุยแล้ววันนี้เนี่ยในหัวสมองที่มีแต่ข้อเครื่องกรองน้ำอยู่บนหัวหรือไงไม่มีก้อนของความเฉลียวฉลาดที่จะรู้เท่าทันเขมรเลยหรือไงทำไมช่อไม่รู้ว่าอีเขมรเนี่ยมันเนี่ยไปเอาเงินของออตโตวามาแต่ไม่เก็บกู้ทุ่นระบุยแถมมีหนำซ้ำยังมีการเอาทุ่นระบุยใหม่ๆไปวาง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 ทหารน้อยเราก็ตุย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 ทุกวันเป็นดอกเห็ดเหมือนใบไม้ร่วงเหยียบก็ตุยเหยียบก็ตุยเดี๋ยวก็เสียขาเดี๋ยวก็เสียขาขณะเดียวกันเนี่ยถามว่าเราเนี่ยเริ่มเกิดตอนไหนเราไม่ได้เริ่มก่อนเลยมันเนี่ยหลอยหลังตะลึงบึ้งข้างหลังทหารไทยเราล่วงไปเอางี้ไหมเอาพ่อมึงไปอยู่ชายแดนไหมแล้วให้มันเนี่ยตะลึงบึ้งพ่อมึงแล้วกูดูซิอีช่อว่าพ่อมึงเนี่ยโดนทหารเขมรสอยล่วงตะลึงบึ้งแล้วมึงยังจะบอกว่าให้หยุดแล้วก็เจรจากันไหมอีควายทีนี้มึงเนี่ยจะนั่งเจรจาอยู่ไหมอีสึงตึงอีง่าวเอ้ยอเมริกาเป็นพ่อมึงตอนไหนสหประชาชาติเป็นโคตรแม่มึงตอนใด เมื่อไหร่จะเข้าใจว่าประเทศนี้เขามีทหารไว้ทำไมมีไว้รักษาผืนแผ่นดินให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงอยู่กินฟรีอย่างมีเกียรติรักษาแผ่นดินไว้พวกมึงเนี่ยไปนั่งแดกไวน์ฟรีอย่างมีเกียรติในสถานทูตอเมริกาไงและสถานีโทรทัศน์พัดลมส้นตีนพวกนี้มึงเป็นเหี้ยอะไรชอบเอาอีพวกแก๊งเสื้อส้มที่ชอบทัดทานยุทธศาสตร์ความมั่นคงไปนั่งพูดนั่งพูดไม่มีตรรกะวิทยาศาสตร์หาเลยเลยพูดซ้ำล่องเดิมความคิดเดิมๆเราไม่ต้องสนสหประชาชาติเพราะสหประชาชาตินั่นแหละบอกว่าเรื่องระหว่างไทยกับเขมรเป็นเรื่องของเราสองคนคือเขมรกับไทยคนที่พูดเรื่องนี้คือสหประชาชาติอิงว่าผู้คุณจงไปทวิภาคีคุยกันเองสองคนไม่เกี่ยวกับสหประชาชาติเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่น้องช่อ จะเลิกพูดถึงเรื่องสหประชาชาติส้นตีนนี้ทั้งนั้นนะพวกสสเสื้อส้มที่ไม่เคยรู้จักว่าแผ่นดินเป็นอย่างไรพวกเสื้อสอเนี่ยและพรรคการเมืองอะไรก็ตามแต่ที่มาแถลงข่าวคัดค้านยุทธการของทางกองทัพทัดทานรัฐบาลที่ตัวเองเป็นคนโหวตให้เขามาเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยหยุดยุทธการนี้เพื่อให้เขมรได้โงหัวขึ้นมาแล้วมาฆ่าคนไทยกูถามว่ามึงเนี่ยจะเห็นใจเขมรหรือมึงจะเห็นใจคนไทยทหารเนี่ยเขามีหน้าที่ในการที่จะสังหารคนที่อยู่ข้างหน้าซึ่งเป็นอริราชศัตรูเพื่อที่รักษาคนที่อยู่ข้างหลังวันนี้ถ้าเกิดเขาไม่จัดการทำสงครามหรือว่าจัดการกับเขมรอย่างเด็ดขาดคำถามก็คือสิ่งที่มันจะเสียและโอกาสนั่นคือเสียประเทศชาติเสียแผ่นดินแว่นแคว้นแผ่นดินเนี่ยไม่ว่าจะตารางกี่เซนติเมตรมันก็ไม่ควรจะเสียหรือมึงจะโดนปาดเล็กปาดน้อยไปเสียไปเรื่อยๆให้มันตีหัวเข้าบ้านมาเรื่อยๆเสร็จแล้วปุ๊บเอาอย่างนี้ไหมให้เขมรเนี่ยแรงงานเขมรไปนอนอยู่บ้านน้องช่อไหมให้แรงงานเขมรที่มันไม่มีแผ่นดินที่จะอยู่ในบ้านนั้นมันไม่มีอาหารมันไม่มีอาชีพเอาอย่างนี้ไหมให้มันไปนอนอยู่บ้านหัวหน้าพรรคอีเทงไหมฮะให้มันเนี่ยไอ้พวกเขมรไปนอนอยู่บ้านมึงไหมมึงจะรับมันไหมตะกะควายควายตะกะปุยปุยเมื่อไหร่พวกมึงเนี่ยจะเลิกในการบูลลี่กองทัพเลิกในการที่จะขัดแข้งขัดขาการแก้ไขปัญหายุทธศาสตร์ทางด้านความมั่นคงเสียทีนึงกูถามมึงจริงๆพรุ่งนี้โทรศัพท์กูเนี่ยจะรอรับสายมึงเลยกูถามมึงจริงๆไอ้อุ๋ยมึงเป็นพิธีกรเสื้อส้มหรือไงมึงก็ไม่ใช่เสื้อส้มไม่ใช่เหรอแล้วมึงเอาแต่ไอ้พวกเสื้อส้มไปนั่งพูดอยู่คนเดียวได้ยังไงกันฮะตั้งแต่อีไทยรัฐเอาพี่ม้าออกจากการจัดรายการแล้วทำไมมึงเป็นอะไรกับพวกเสื้อส้มนักหนาเป็นกระบอกเสียงให้กับไอ้พวกคนเสื้อส้มหรือไงฮะมึงรู้ใช่ไหมว่าไอ้เสื้อส้มมันแก๊งล้มเจ้าอ่ะแล้วไทยรัฐเป็นอะไรแล้วไทยรัฐออนไลน์เป็นอะไรไทยรัฐทีวีเป็นอะไรเป็นอะไรไหนกูถามอีอรพันธ์สิไทยรัฐเป็นอะไรฮะอีสไปไทยรัฐมึงกูบอกมึงมาสิไหนบอกมาสิว่าไทยรัฐเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรแล้วทำไมเอาแต่ไอ้พวกเสื้อส้มไปนั่งออกรายการอยู่นั่นนักวิเคราะห์เหี้ยอะไรต่างๆที่ไปออกรายการอาจารย์ชีล่าไปออกรายการ ซี เอ็น เอ็น ไปออกรายการอะไรก็ตามแต่ฟังฉันนะคะเรื่องระหว่างประเทศประเทศไทยกับประเทศเขมรนั้นเป็นเรื่องระหว่างเราสองประเทศที่ทะเลาะกันและเป็นเรื่องที่มันทะเลาะกับเราไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมานั่งหยุดเพื่อให้มันเนี่ยตีหัวกระบาลเราโดยที่เราไม่ต้องตีหัวกระบาลมันและขณะเดียวกันกูถามหน่อยนะช่อถ้าสมมติน้องช่อเนี่ยไปยืนอยู่ตรงตะเข็บชายแดนและโดนเขมรเนี่ยกระชากลากถูไปนั่งข่มขืนกูถามว่าทหารไทยต้องช่วยมึงหรือช่วยทหารเขมรกูถามมึงหน่อยวันนี้ทหารเนี่ยนะเขาออกยุทธการเพื่อปกป้องดินแดนแว่นแคว้น เราเนี่ยอาชีพยังไม่มีเลยในประเทศไทยเนี่ยถ้าคุณจะมีอาชีพเป็นสสถ้าคุณจะมีอาชีพเป็นอะไรก็ตามแต่นะคะคุณก็จะต้องทำยังไงคุณจะต้องมีอาชีพบนผืนแผ่นดินไทยมันจะต้องมีแผ่นดินก่อนก่อนที่คุณจะมีอาชีพไม่ใช่ว่ามีอาชีพพูดไปเรื่อยเสร็จแล้วก็ไม่มีแผ่นดินอยู่วันนี้สหประชาชาติซึ่งเป็นโคตร แม่มึงนั่นแหละเขาบอกมาว่าเรื่องเขมรกับประเทศไทยเป็นเรื่องของเขมรและไทยสองประเทศเท่านั้นคนอื่นอย่าเสือกหัวสมองน้อยๆขี้เรื่อยที่ไม่เคยบริหารหาอะไรจนสำเร็จเนี่ยมึงจะไปรู้กันได้ยังไงฮะอีแก๊งเสื้อส้มวันนี้นี่พวกมึงแต่ละตัวนอกจากอาชีพที่นั่งบ่นอยู่ในสภาหาแดกกับงบประมาณแผ่นดินซึ่งเป็นภาษีประชาชนกอกข้าวกอกน้ำกอกข้าวสารกอกหม้อพวกมึงเดือนหนึ่งเงินเดือนได้จากประชาชนเดือนละแสนสองแสนเนี่ยแค่นั้นก็บุญท่วมหัวพวกมึงแล้วมึงจะเลิกด่าทหารได้หรือยังเลิกบูลลี่ประเทศชาติตัวเองได้หรือยังวันนี้พวกมึงแต่ละตัวนอกจากเนี่ยอีพวกที่ไม่ได้อยู่ในสภาหาอาชีพตัวเองให้ก่อนไหมมึงหาอาชีพตัวเองเจอหรือยังมึงเป็นอะไรไปนั่งพูดอยู่ตามทีวีโทรทัศน์พัดลมแต่ละช่องอาชีพมึงน่ะคืออะไรมึงหาอาชีพมึงเจอก่อนไหมวันๆเนี่ยมึงแดกอะไรกินข้าวเข้าไปสามมื้อสี่มื้อใส่ชุดชุดละเป็นหมื่นสองหมื่นเอาเงินที่ไหนมาใครให้ตังค์มึงใช้จนวันนี้นอกจากไปนั่งออกทีวีรายการทีวีนะได้ค่าตัวเนี่ยวันละ สองพัน สามพัน ซึ่งกระจอกมากเลยเนี่ยกูยังไม่เห็นมึงมีอาชีพกันเลยฮะอีเด็กเสื้อส้มนอกจากอาชีพไปนั่งแดกไวน์ฟรีอย่างมีเกียรติในสถานทูตแถบยุโรปในสถานทูตอเมริกานอกจากมีอาชีพไปนั่งรับเบี้ยประชุมกับกรรมาธิการที่ไปนั่งเป็นที่ปรึกษาครั้งละพันสองพันกระจอกมากกูถามว่าพวกมึงมีอาชีพอะไร